ขอย้อนเรื่องราวกล่าวถึงเมืองเพชรบุรี หลักฐานนั้นเคยบ่งชี้ว่ามีแต่ไรไหน มา จารึกเอาไว้จากสุโขทัยมาอยุธยา ตั้งแต่ขอมรังฤทธาผ่านลงมาถึงธราวดี มาถึง
เขาวังคู่บ้าน
ที่เพชร
ขนมหวานเมืองพระ
เรา
เลิศล้ำศิลปะ
ซบเซา
แดนธรรมะทะเลงาม
กล่าวเล่าถึง ทุกที่ ทั้งแปดอำเภอ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี
ดีเรานี้ร่วมแจม
ครอบคลุมพื้นที่เขตบริการ สี่ อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมือง อำเภอเขาย้อย อำเภอหนองหญ้าปล้อง และอำเภอบ้านแหลม
โอนอโอนอโอนอ
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน นักเรียน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คน มีโรงเรียน เก้าสิบสอง โรงเรียน
ให้มัน
ภายใต้การบริหารงานของนายจักรพงษ์ทองเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง
แซมดารา
โดยมีวิสัยทัศน์ สร้างคนคุณภาพสู่สังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่านิยมองค์กร สามัคคี หน้าที่ บริการ ขับเคลื่อนการบริหารงาน เน้นหลักการพัฒนาความเข้มแข็งขององค์กรแห่งการเรียนรู้ การกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ Smart Model ประกอบด้วย S. Strategy M. Movement A. Accomplishment R. Revision T. Treatment ผลสำเร็จของ Smart Model คือความเป็นเลิศขององค์กร ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับจากองค์กรและหน่วยงานอื่น
ช้างทุกวันฮาเฮ เดินเที่ยวริมเรแสนบันเทิงใจ
นวัตกรรมการยกระดับผลการทดสอบระดับชาติ ด้วย อี คิว ดี Model Educational Quality Development ผลการดำเนินงานพบว่า ผลการทดสอบระดับชาติ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม ปีต่อเนื่อง และติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ จากการเรียนรู้กลุ่มงาน ภายในเขตพื้นที่มีการบริหารงานเชิงระบบ มีขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน สร้างวัฒนธรรมการทำงาน จนทำให้เป็นองค์กรแห่งคุณภาพ ได้รับรางวัลระดับชาติ อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศ Best Practice ดี แอล ที วี รางวัลจัดกิจกรรม Active Learning รางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันดีเด่น การเรียนรู้สภาพจริงในสถานศึกษาที่บริหารงานประสบผลสำเร็จประกอบด้วย โรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี บริหารภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนชั้นนำ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วย Server Model ส่งผลต่อการบริหารงานที่ประสบผลสำเร็จทุกด้าน โรงเรียนบ้านหนองชุมพล บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่กันมีส่วนร่วม โดยใช้ Smart Model ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพฐสามดาว โรงเรียนพระราชทาน และโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนบ้านท่าสะเหลา บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ นักเรียนคุณภาพ โรงเรียนปลูกฝังคุณธรรม ครูนำวิชาการ ดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้รูปแบบการพัฒนา สามจักรกลพัฒนาคนดีที่ท่าสะเหลา ส่งผลให้มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับรางวัล โครงการอาหารกลางวันต้นแบบดีเด่นระดับชาติ
หาดทรายสวยงามสุ ตาสวยจังนำพาเชิญเที่ยว
การศึกษาดูงานโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ ดำเนินการบริหารทรัพยากรแบบบูรณาการ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ และมีคณะศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง โครงการวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นการบำบัดน้ำเสียและขยะมูลฝอยในชุมชน ภายใต้กระบวนการธรรมชาติช่วยธรรมชาติ เพื่อกรองระบบน้ำเสียเป็นน้ำดี ก่อนปล่อยลงสู่ทะเลต่อไป
ว่ามีแต่ไรไหน มาจารึกเอาไว้จากสุโขทัยมา
โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่าง ตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นที่รวมนวัตกรรมการพัฒนาอุปกรณ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ที่เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาทะเล และเป็นแหล่งเรียนรู้ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ เป็นองค์การที่ผู้บริหารทุกคนต้องร่วมมือกันทำงาน เน้นในด้านชุมชนสะอาด สิ่งแวดล้อม ประชาชนมีความปลอดภัย เข้าถึงระบบสุขภาพชุมชน พัฒนาทักษะทางการศึกษา และวิถีชีวิต ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ไทยมาอยุธยา
จากการศึกษาเรียนรู้สภาพจริง ทำให้ได้แนวคิดสำคัญว่า ความสำเร็จขององค์กร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง เกิดจากวัฒนธรรมการทำงานคุณภาพ ความเข้มแข็งขององค์กรแห่งการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และนวัตกรรมการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สำนักงานเขต